สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมมาแล้วครับใครๆก็เข้าครัวก็มาเช่นกันวันนี้นะครับเรายังคงอยู่ในช่วงเมนูอาหารผู้ประสบภัย <laughs> นะครับหลังจากที่พวกเราผ่านพ้นวิกฤตการณ์น้ำท่วมนะครับหรือบางท่านอาจจะยังประสบอยู่นะครับเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับและหน้าที่ของเราใครๆก็เข้าครัวนะครับนำเสนอเมนูง่ายๆสไตล์เราให้ทุกๆคนได้เข้าครัวกันนะครับเมนูของผมวันนี้ชื่อว่าสลัดปลากระป๋องผู้ประสบภัย <laughs> นะครับผมง่ายอร่อยแล้วก็ ไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องใช้อะไรเลยคุณผู้ชมมาเริ่มทำกันเลยครับส่วนผสมตามนี้เลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับแน่นอนมาดูปลากระป๋องกันเลยลิ้นพันกันปลากระป๋อง <laughs> นะครับขอโทษครับคุณผู้ชม ผมใช้ปลาซาดีนนะฮะนี้ตัวใหญ่นะมันจะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่กว่าชาวบ้านเขาอร่อยอร่อยนะครับผมก็ แน่นอนนะครับผมเห็นกักตุนกันเหลือเกินปลากระป๋องอะไรเงี้ยหมดเชลฟ์นะครับเราเอามาโมทำจานนี้กันได้เลยนะครับผมมีถั่วลิสงคั่วนะครับอันนี้เรามีถั่วดิบอยู่นะถ้าคุณผู้ชมมีอยู่ที่บ้านซื้อแบบดิบๆที่ยังไม่ได้คั่วอันนั้นเก็บได้นานนะครับ ซีลหรือว่าใส่ซิปล็อกเอาไว้ดีๆนะฮะอย่าให้มันเหม็นอับเวลาจะใช้ก็เอาเข้าเตาอบหรือว่าเอามาคั่วบนกระทะก็ได้นะครับมันก็เนี่ยแหละครับ เป็นอย่างว่านะ แค่วัตถุดิบก็เหมาะกับการกักตุนแล้วนะครับโอเคอย่างต่อมาอันนี้ยิ่งเก็บได้นานเลยของหมักดองนะฮะเคเปอร์นะครับเคเปอร์มันก็จะออกเปรี้ยวๆนะฮะอันนี้ ผมเน้นก่อนนะครับมันคือสลัดนะฮะมันไม่ใช่ยำเพราะว่า ยำเนี่ยถ้าเป็นสไตล์บ้านเรามันจะรสจัดแล้วก็ นะคือสไตล์ยำมีสมุนไพรบ้านเราแต่อันนี้ผมจะทำให้มันออกเป็นสลัดเหมือนจะฝรั่งนิดนึงให้มันดูไม่จำเจเกินไปนะครับและแน่นอนเนี่ยนะครับสลัดก็ต้องมีผักสลัดนะฮะมีมะเขือเทศกินเนื้อสไลด์มาง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ผมมี red coral หรือผักสลัดอะไรก็ได้คุณผู้ชมมีก็เอามาเถอะนะฮะ ผมเจอ daikon radish ก็เอามาด้วยให้มันได้กลิ่นได้สีด้วยนิดนึงเดี๋ยวมันจะเป็นเมนูที่อร่อยเลยล่ะ มาเริ่มกันเลยคุณผู้ชมแค่นี้เองง่ายมากมา โอเคครับคุณผู้ชมในเมื่อมันเป็นสลัดไม่ใช่ยำนะครับผมก็จะเริ่มกระทำชำเราปลาแล้วมันจะบี้ให้มัน เละๆนะครับเพราะผมไม่ค่อยชอบลายมันอะไรเห็นแล้วขนลุก นะครับ ยีมันเลย อันนี้ผมเลือกใช้ ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศนะไม่ใช่พวกประเภททูน่าแบบในกระป๋องแบบนั้นนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ไอ้ปลากระป๋องลักษณะนี้เป็นปลากระป๋องที่เหมาะกับการกักตุนแล้วราคามันก็จะถูกกว่าพวกนั้นนะผมว่าคนก็มีในตู้ในครัวที่บ้านกันเยอะเลยล่ะ โอเคทีเนี้ย ผมจะปรุงด้วยเกลือ นะครับ พริกไทย ยีนะครับหลังจากนั้นผมลง เคเปอร์ ผมจะให้รสเปรี้ยวด้วยเคเปอร์ แล้วก็มีเนื้อสัมผัส ที่เฟี้ยวฟ้าว ว้าวว้าวอะไรทีเดียวคุณผู้ชมยีกัน โอเค ง่ายมากไอ้เจ้านี่เสร็จแล้วพักเลย จัดผักสลัดลงจาน ให้มันดูเป็นแบบเหมือนร้านอาหารเล็กๆ เทศเรียง โอเคครับแล้วผมมี radish radish สำเนียงดัจจริตมาก Daikon ครับ Daikon radish โอเค เห็นนะคุณผู้ชม ยังจำได้ไหมการปั้นเป็นคล้ายๆลูกเต๋าที่ผมเรียกว่า kernel ไม่ใช่ลูกเต๋าพูดผิดลูกรักบี้ เดี๋ยวมีคนอีเมลมาด่าละสวยเลย โอเคครับ ในเมื่อ มันค่อนข้างแน่นผมก็ ปั้นเป็น kernel เลย ผมจะ ทำ daikon ฝอย มาโรยหน่อย ดูมีอะไรนิดนึง มา ผมเคยสงสัยมานานแล้วคุณผู้ชมสมัยก่อนที่ผมจะมาทำงานสายนี้ ทำไมพวกเชฟเวลามันปรุงมันจะชอบกด <laughs> มันต่ำลองดูมันก็เพลินเลย <laughs> แต่ส่วนใหญ่หลังจะเสียต้องระวังดังนั้นผมเลยแบบ ไม่เอาเราเป็นคน ดูดี smart เราต้องยืนตรงๆ <laughs> จริงก็ติดพุงก้มไม่ลง <laughs> โอเคคุณผู้ชมเสร็จแล้วโอ้อะไรก็ไม่รู้เรื่องจริงๆเอาด้านไหนแล้วเนี่ยด้านนี้ สลัดปลากระป๋อง เสร็จแล้วครับสลัดปลากระป๋องผู้ประสบภัยดูดีเกินไปไหมเนี่ยโอเครับประทานได้อ๋อเดี๋ยว ผมลืมโรยถั่วไม่มีใครเตือนผม <laughs> โอเคครับโรยถั่วเอาละดูดีดูดีโอ้มีพาสลีย์นิดนึงโรยแก้เขิน <laughs> โอเคครับคุณผู้ชม อร่อยแล้วทานได้แล้วมา สลัดปลากระป๋องผู้ประสบภัยครับ